งได้เลยได้เลย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่เตือนใจ ขอบคุณคุณยายวาดเด้อ เมื่อคืนขออภัยหลาย ๆ บ้านนะ คุณยายวาด คุณยายเจอาหลาย ๆ บ้านนะแม่น้องไม่ได้ไปเนาะ แม่น้องอยู่บ้านเพื่อนบ้านนะคะ ทุกคนมันไม่สะดวก กลับมาก็เอาบ้านใดบ้านหนึ่งนะที่แบบสะดวกว่างพอไปนะ ก็ไปย้อนหลังให้นะคะ แต่ตอนก่อนที่จะถึงคุณยายขึ้นไลฟ์อ่ะ ไปก่อนหน้านั้นเยอะเลยค่ะ แต่ว่าแม่น้องไปติดที่บ้านของคุณยายวาดน่ะ ติด จนแบบ จนจะไปถึงคุณยายวาดไลฟ์จนเกินมาแล้วนะคะ ติดช้างตัวใหญ่ทุกคนไม่แล้วเสร็จไม่จบสักทีนะคะ นั่นแหละก็เลยทำให้ไม่ได้ไปบ้านไหนนะ ตอนนั้นเราก็ติดไปด้วย แต่ว่าไปติดตรงนั้นแหละทุกคน ขอบคุณพี่ทิพย์ค่ะ พี่ทิพย์ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะหลับแล้วนี่ หลับแล้วนี่
ยัง
อ๋อนึกว่าหลับแล้ว
จะหลับอะไรง่ายเลย
<laughs> เผื่อง่วงมากไง เผื่อง่วงมากหลับดีกว่า
ไม่มีกระติกใส่อันนี้
เมื่อกี้ลืมให้พี่ยาวถือไปไง
เสียดายก็
มันคิดไม่ถึงไง มันคิดไม่ออกว่าพี่ยาวเดินไปเอาเปลก็ฝากไปอะไรเงี้ย
ไหน
น่าจะฟันลงให้ต่ำกว่านี้หน่อยเนี่ย
ไหน
เนี่ย
อันฟันไม่ได้มันฟันไม่ถึงอันนั้นน่ะ มันฟันไม่ได้ ฟันได้อันก้อนหนึ่งอ่ะอันนั้นน่ะไม่ได้สูงโพด
ก็ฟันเอาให้ก็ไม่เป็นไรหรอก
ไหน
ไม่ใช่หรอ มันจะเป็นไรไม่เป็นไรหรอก
ฟันตรงนี้เลยนะ
ขนาด ขนาดคนเขาเห็นไหมตรงบ้านคืออะไรอ่ะ ต้นมันเตี้ยอยู่แค่นั้น
ตอนแรกมันก็ต่ำนั่นแหละทีนี้เขามือกับปล่อยติดเตวก็ไม่นะ
ใช่ก็ฟันไปมันจะเป็นไรไป
ยาวไปเลย
เดี๋ยวมันก็แตกยอดมาถ้าไว้งั้นมันก็สูงไปงั้นดูไหมแต่ไม่ก็ไม่ถึงด้วย
No.
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณมากมายลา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  <laughs> คุณวัน คุณเพนจันทร์ขอบคุณคุณเพนจันทร์คุณเพนจันทร์เดี๋ยวคิดก่อน บ้านของคุณเหมียว บ้านของคุณเหมียวใช่ไหมเอ่ย ขอบคุณค่ะ คุณยายเจอาเลิฟ36ขอบคุณค่ะ พูดถึงคุณยายเมื่อตะกี้นี่เอง
เออไม่เอาขนมมาใส่นี่เนี่ยคุกกี้
แล้วไม่กินเหรอคะ
หนาว
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณยายเจอาค่ะ
มาไม่ เอาแม่มาตามขนม
สู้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 ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่ทิพย์นะคะ
มาไม่หนูตาม
จ้ะ
น้องไม่กิน น้องไม่กินให้หมดเลยนี่
อือฮึ
It's working.
นานแล้วก็ไม่กินเหรอขนมอ่ะ เออ แล้วไปใส่อย่างนั้นน่ะ กินขนมปะอ่ะ กินขนมสิ อือหือกรอบจัง
แย่
เดี๋ยวเก็บไฮไลท์สักหน่อย ขอบคุณพี่เตือนใจเด้อ พี่เตือนใจค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เห็น <laughs> รูปน้องน้อยขึ้นด้วย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนี่รูปน้องน้อยขึ้นตรงนี้
น้อย น้ำแดงน้อย
ตรงบ้านของป้าเตือนใจนี่ ลูกเห็นไหม รูปน้องน้อยอยู่ตรงเนี้ย เห็นไหม ที่มีดาวตรงนี้ มีน้องน้อยอยู่ตรงนี้ด้วย เห็นเปล่า
มีสองอันจัง
ใช่ มี2อัน
ใส่ถ้วย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่สุพันธ์ค่ะ <coughs> เดี๋ยวขอกดไฮไลท์สักหน่อยก่อนนะทุกคนเนาะ เพราะว่าไม่มีคลิปเลยอ่ะทุกคน โอ้ยนะคะ เมื่อวานเห็นว่ามัน6วันแล้วเนาะ เราก็ยังไม่ได้มีคลิปลงนะคะทุกคน เมื่อวานก็เลย นั่นแหละ ตอนนั้นก็เมื่อวานตอนเย็นก็เลยตัดสินใจกดไฮไลท์เนาะ ก็เลยมาลงเมื่อเช้านะคะ เป็นไฮไลท์เอานะคะ สวัสดีคุณยาย JR นะคะ จากพี่เตือนใจค่ะ
แล้วก็จะใส่
ขอบคุณพี่เตือนใจค่ะ ขอบคุณมานีจ้า ขอบคุณมากมายเลยนะคะ ขอบคุณเพน